หยอกน้องอีกแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยเนาะ หมา ป๊าป๊า
หมา
ใส่หมา
มากินไก่
เออหมา กินนมแล้วก็มาเช็ดปากอีก
หมา
ใส่หมา เห็นผู้ใดเป็นหมาเบิด เจ๊ เจ๊ สาว ไปไสน่ะ ไปไส
หมา
ใส่หมา บ่เห็นมีหมาดอก หมา หมา บ๊ายบาย อยู่คนเดียว ไป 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 สาว ไปไส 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 เออ เออ เฮ็ดหยัง ปา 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 อบ เอาไปอบ สู้ๆ แล้ว อี อี สตาร์นะ อี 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 เสสูบไปแล้วบ่ อี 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 เสสูบไปนำนะ อี อี ปวดหัว เนี่ย กินบ่ได้ กินบ่ได้ เออ เช็ดหน้า เช็ดหน้า เออ นั่นละ ป๊าด เป็นผู้สาวแล้ว เช็ดหน้าไปเลยนะ ไอ้เบิ่ง เอา ผมบอกให้ดี นี่ คือเช็ดหน้ามา เอาเช็ดหน้ามา บ่เอาอีก เช็ดหน้าคือเอา โอ้ โอ้ เป็นไงล่ะครูบา ฮะ เช็ดหน้าปากเป็น กินนมแล้วก็มาเช็ดปากอีก
หมา
ใส่หมา เห็นผู้ใดเป็นหมาเบิด อุ้ย ข้อยเช็ดแต่อันนี้ อีหล่าคำแพง ผมหยุ่งมาเลยมันนี่ ให้เบิ่ง อาปัดหอยดีเนาะ นี่ไงทิชชู่ มา หมา ให้มัดผมเอาเดียวผม อีหยัง เอาอีหยัง เอาอีหยัง ตกระอบมา ให้หมา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ่ะบริเวณนี้ก็อยากเล่นอย่างนึงเอา เดี๋ยวตำรวจชาติอันนี้ไปเลย หมา ป๊าป๊า
หมา
ใช่หมา
มากินใจ
หมาจิตใจใช่หมา กระต่าย กระต่ายบ่ อยากจะบอกว่ากระต่ายบ่ ตาย กระต่าย
เอาทำอะไร
กระต่าย
ทำอะไร เอา ทำอะไร
ทำอะไรถ่ายคลิปน้องอยู่ครับ
เฮ้ย
งง
รถไฟ
พี่ไส้เขาบอกว่าอย่าง ไปกินหาพี่ไส้ไป คนสวยโอ้โหท้านอนกินนม แฟชั่นนี่ลี พุ่งออกแล้วนะ เอาไป พี่ไส้วะ บัว ทำอะไร มาแล้วมาแล้ว กินนมไหม หนุ่มลากซุยผมยาวพูด ดูนมเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ เรามาดูอบแล้วครับ เรากินไม่สนใครเหมือนกัน ขาสีฟ้า อันนี้สาวขี่ฟีโน่แดงนะครับไม่ใช่ดิ สาวขี่ฟีโน่เหลือง บัวเอาตีจังสัน ก็เดี๋ยวตีมเพจจังสัน
อุ้ยรถไฟ
ไหนรถไฟ
นี่สวย
มันไม่ใช่ควาย
นี่สวย
เดี๋ยวเอาน้องให้หรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อง ถึงใจน้องเขา
ว้าว
น้องกินนมอยู่ ยิ้มเปื่อย เบิ่งหนังกินน้ำเบิ่ง
แต่ น้องมิม
อันนี้เปลี่ยนช่องให้เปลี่ยนช่องให้
ได้น้องมิม
น้องมิมอะไร
น้องมิม
ขอทาพริกวะ เรียบเลย เห็นบ่ แหงไงแหงกระดูก บ่แข็งแรง มันผมนะครับไม่ใช่หมายถึงหลาน บัว บัวครับ
เอา
อะไร
นี่ผัด ผัด นี่ผัด
ไดโนเสาร์เป็นแผล ไดโนเสาร์เป็นแผล
นี่ไข่โย นี่ไข่โย
ใส่แล้วใส่แล้ว
นี่ไม่ไข่ เอา ผัด ผัด
ครบแล้ว
นี่ไข่โย
กินได้หมดเลย โอเค
จ้ะ มันเสีย
อะไรครับ
เสีย
เป็นแผลอ๋อ เขาหูนะเป็นแผล ไดโนเสาร์เป็นแผล
นี่โอ้ นี่เอาแก้ว
เจ็บปะ
นี่เอาแก้ว
เจ็บไหมอู้เจ็บ อู้เจ็บ
โอ้
ออกแล้ว
นี่เอาแก้ว
นี่ออกแล้ว ไดโนเสาร์โดนน้ำปัก
จ้ะ มันสีลูกสีตู้
คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์และเป็นการยังสวมใส่ สวัสดีจ้า อ๋อ ตุ๊กแกเฮ้ย หมา
จ้า พี่
เอ้า